โอเคต่อเลยนะ อันนี้อยู่เกมเซเว่นไนเหมือนเดิมผม เอเรนที่พี่สาวของอ่าพี่สาวเอรินนั้นต่างจากน้องสาวเนื่องจากการโจมตีศัตรูระยะไกลมี skill การโจมตีอันรุนแรงที่ทำให้ศัต เอ้ยคนเขียนแม่งเสาสลาอยู่ไงวะสัตว์ศัตรูหะกายไงชั่วพริบตาการงำอัศวินประเภทป้องกันไปง่ายใจดีเฮ้ยมีง่ายงำไหมหรอ โอ้ป้องกันหรอมีแล้วครับอีวานแม่งอยู่ง่ายนี่แหละเห็นไหม อืม ไปครับผมเสียเวลา มาแล้วเว้ย ใส่กระสุนภาคษาแป๊บ หลบดีผิวไหวโอ้โหอันนี้เออกระสุนภาคษาอ่าฮะอือหือ หมาผู้พิพากษาเราอะกระสุนพิพากษา เอาโหโหโห คิดว่าองค์นี้มันจะสู้ได้เหรอ บอกแล้วอีวานอยู่แม่งก็ชนะหมดครับ อ้าวตายไปแล้วหนึ่ง ของน้ำแข็งเว้ยแข็งแช่แข็งกายนี่ อืมลุมมันซ้อมมันซ้อมมัน อืมโลอันศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งอลังการมาก เทวดาแม่ง <laughs> ไปโอ้ดีใจคนเดียวเลยไปไปไป ดาบดาบมาแล้วนี่ไงนี่ไงพี่สาวใช่ไหมโอ้โห กูอยากใส่เพลงดาบแม่งชิบหายโลน้ำแข็งอืมการทำดีบ้าไปก่อนความปลอดภัยครับ อืมโจมตีโจมตี ลูกศรแหลมคมเฮ้ยอืมแรงมากหูหูแรงแหงกระงำ ยังไม่พออีกอืม ยังไม่พออีวาน อีวานใส่เพลงดาบให้มันอืมกำลังเอาพอดีอืมจบครับผมชีวิตดับอนาถเลย เบลอไป ฮึมเรียชังแล้วไอ้ sniper แม่งก็กลายอนาถกันอะ เยี่ยมไปเลย อืมพื้นที่ต่อไปพื้นที่จงภัยเดินต่อไปเดี๋ยวอีกสามเดี๋ยวอีกสองผม พวกเราน่ะเป็นคู่แฝด Dark Elf ที่งดงามที่สุดในกลุ่มเงาโอ้โห เอเลนเอลินเต็มใจที่จะตายไหม คู่อ่าพี่น้องฝาแฝด Dark Elf ที่โพสค่ายเฮ่ๆนึกภาพเอาเองครับผมโพสค่ายเฮ่ จะสู้กายไหม จะสู้แล้วกายเลยเหรอจะสู้กายไหม จะสู้แล้วกายใช่ไหมไปเอาให้มันตายเลย อืม มาแล้วเว้ย อ่า อ่าฮะอ่าอ่าฮะมาดิ โอ้โหโอ้โหเจ็บจุงเบยโอ้โห อืม อืมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เพิ่มพลังโจมตีด้วยอืมเอาคืนมามา ฆ่ามันเอามันให้ตายโลกน้ำแข็งการหาดีบัฟ เอามันให้ตายเอามันให้ตาย ยังยิงมันก่อนเออเออไงฟันมัน อืม นี่ป้องกันไว้ก่อนความปลอดภัย ลำดับหนึ่งเว้ย อ่าดีใจดีใจสองตัวเออ sniper แม่งดีใจโอ้ยไงโอ้โหคู่แฝงแฝกชิบหาย อันนี้มึงใช้วิชาใจแยกร่างมึงอืมเอาหิมมันหิมมันหมดสติเลยอืมเห็นไหม ฮึฮึฮึ ยังยังป้องกันอ่ะฮะอ่ะฮะเยอะเยอะเพลงดาบก่อนเงื่อนเอาไปกินไปอ่า ไปกินไปมีอีวานนี่ชนะตลอด เพิ่มพลังโจมตีละยิงกากแม่ง <laughs> มีตัวเดียว โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บอืมยิงมันยิงมันอืม ควางหอกครับผมเออเลือกไหลมือโดนนี่ฆ่าโอ้โหนี่แม่ง ดีใจดีใจโอ้จบครับผม โอเคจะถึงด่านบอสละ อืม สองดาวเหรอ เป็นไรเดี๋ยวเอาเอง โอเคครับผมจะถึงด่านสุดท้ายแล้ว นี่ไงด่านสุดท้ายพอดีเลย เบนที่ใช้พลังแห่งความไกลนั้นใช้พลังเวทอันรุนแรงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ skill ใบ้ทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ด้วยยิ่งทำให้สู้ยากขึ้นด้วยอ้าวเหรอ โอ้โห บอกตรง อภิมหา double กากมั้ง มาเจอบอสก็มาดิ ฮึม ฮึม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 ไหนไหนไหน อืมลูกน้องตายแล้วเห็นไหมลูกน้องตายแล้วใส่ใส่เออพลังเวทเหรอ เอาเหรอเอาเหรอโอ้โหพลังเวทอะสุดยอดมากอืมอืมหืมพลังเวทอะสุดยอดมาก โอ้ดีใจหมดเลยอีวานแม่งไม่ร่วมด้วย โอ้เรียบร้อยครับผมสามดาวเลยเห็นไหม ฮึมฮึม เวลสิบห้ากูไม่ถึงแน่นอน ขอบคุณ สิ่งที่เรียกว่าพลังปีศาจอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ยเลโรน ใครวะ อยู่ที่อยู่ในที่ที่ ลึกกว่านี้ถ้ายื่นมือให้กับพลังนั่นแล้วนายก็สามารถชี้ขาดการศัตรูของนายกับรูดี้ได้มันเป็นพลังที่แข็งแกร่งขนาดที่เอาชนะความตายได้คริสกับใครวะทำไมจึงช่วยฉันนายได้ประโยชน์อะไรนั่นเหรอ เรียกว่าครับผม ดูดินแดงนี่สิเมืองสะเหียงที่เคยรุ่งเรืองในที่สุดในทวีปอาร์เดไก่ถูกพลังแห่งความมืดดูดกลืนจนกลายเป็นดินแดงแห่งอ่าที่มีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้หากพลังปีศาจ เป็นต้นเหตุที่ยังไม่หายไปก็ไม่สามารถอยู่รอดบนแผ่นดินนี้ได้แต่ว่าอะไร วิหารโบราณที่ผนึกพลังปีศาจไว้มีเพียงแต่ผู้พิทักษ์แสงสว่างเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ฉันเข้าไปไม่ได้หรอก ที่แท้ อ่าที่แท้ก็ ที่แท้ก็ต้องการต้องต้องการใช้ฉันเอง อ่านี่คงเป็นนี่คงต้องเป็นอ่าอย่างนั้น มันเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เหรอ เรนโดนอะไรอะไรมึงอย่าคิดจะทรยศฉันนะไม่อย่างนั้นฉันจะจัดการ นายก่อนรูดี้ <laughs> จงจำเอาไว้พลังปีศาจก็จะควบคุมนายเท่ากับที่นายพยายามจะควบคุมพลังปีศาจถ้าหากพลังปีศาจถูกกลืนถูกอาดูกลืนนายเข้าไปนายตอนนั้นฉันจะกำจัดนายเอง ไร้สาระคริสพูดไม่ได้ไม่ออกและเดินเข้าวิหารคนเดียว ใครบังอาจอยากจะครอบครองพลังแห่งความมืดใครกันที่บังอาจมาก่อกองพลังมึงตายไปแล้วไม่ใช่หรอ ดูซะจุดจบของนายมาถึงแล้ว จงยอมจำนนกับความมืดในใจนายเสียเถิดเบงเหรอ เฮ้ย เจ้าก็ช่วยไป <laughs> ก็สวยไปพ้น เมื่อคิดลงมือโจมตีรูดี้ก็หายไปเหมือนหมอกในตอนนั้นเองบนแท่นบูชาก็มีลูกแก้วที่มีอ่ามีควันสีดำปรากฏออกมา นี่คือพลังปีศาจจงยอมจำนนกับฉันซะเรงเงินเจ้าคิสควบคุมอ๋อนี่คิดในใจครับผม เจ้าคิดควบคุมพลังปีศาจได้ง่ายกว่าที่คิดซะอีกแต่ก็ช่างเหอะมันเป็นไปตามแผนแล้ว สรุปกูงงมากครับ แป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ใช่ไหมเรียกโดนสอนใครคริส
I will show you the power of darkness.
สรุปคือไอ้สองคนนี้อยู่ฝ่ายร้ายเหรอเนี่ย ใครรู้ว่าบอกที
Follow, follow my path.
ราชาแห่งความไกลราชาแห่งนรกคริส
Show you the
หัวใจสีดำนี่คือกับสิ่งความไกลสรุปมึงอะไรของมันวะแม่ง งงเฮ้ยเสียยังไงหัวเราะทะเลาะกันเอง โอเค
Well then.
โอ้โหก่อนจับ ก่อนเล่าผมเดี๋ยวเจอใหม่ ในโบราณอ่าโบราณสถานแห่ง เมฆเมฆหรือแห่งแห่งอะไรแห่งมังกร โอเค มังกรเสร็จก็จะมาข้างบนพายุหิมะแล้วก็มาข้างล่างก็จะเป็นระดับง่ายก็จบแล้วมันเจอระดับยากอีกโว้ยโอเค สำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ใน ในโบราณสถานของมังกรนะครับไปละ